กลางอ่าวอาบูคี นอกชายฝั่งอเล็กซานเดรีย เครนยักษ์กำลังยกอดีตขึ้นจากทะเล รูปสลัก สฟิงซ์ เหรียญ โครงสร้างท่าเรือและเศษเรือพาณิชย์โผล่พ้นผิวน้ำทีละชิ้นต่อหน้าโลก นี่คือปฏิบัติการกู้โบราณวัตถุใต้น้ำของอียิปต์ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปี และมันกำลังเปลี่ยนวิธีที่เรามองเมืองที่จมหายไป คืนนี้เราจะพาคุณลงไปใต้ผิวน้ำเพื่อฟังเมืองโบราณสองเมืองเล่าเรื่องด้วยตัวมันเอง Canopus และโทนิส Heracleion อ่าวอาบูคี อ่าวตื้นกว้าง ด้านตะวันออกของอเล็กซานเดรีย คือที่ตั้งของโลกอีกใบใต้ทะเล เมืองท่าศักดิ์สิทธิ์ Canopus และมหานครท่าเรือ โทนิส Heracleion เคยคุมการค้า การศุลกากร และพิธีกรรมศาสนาที่หล่อเลี้ยงลุ่มไนล์ตอนปลาย ก่อนจะถูกทะเลกลืนไปทีละศอก Canopus นครท่าศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังในพิธี Mysteries of Osiris ช่วงพโตเลมีโรมัน มีศาลเจ้ามากมาย ผู้แสวงบุญหลั่งไหล โทนิส Heracleion ประตูการค้าโลกเมดิเตอร์เรเนียนสู่อายคุปต์กำเนิดราวคริสตศตวรรษที่ แปด ก่อนคศ และจมสิ้นในศตวรรษที่ แปด หลังคศ หลังเผชิญหายนะตามธรรมชาติยาวนาน เดลต้าไนล์คือดินอ่อนทรงตัวยาก เมื่อตะกอนหนาๆถูกน้ำทะเลรุก แผ่นดินไหวเขย่า และพื้นดินทรุดตัวช้าๆ เมืองทั้งเมืองก็อาจค่อยๆ จมหาย ต่อให้วิหารยิ่งใหญ่เพียงใด หากฐานรากยืนอยู่บนดินที่เลื่อนไหล มันก็หนีทะเลไม่พ้น ตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ทีมของฟรองก์กอดดิโอ และสถาบัน ไอ อี เอ เอส เอ็ม ร่วมกับอียิปต์ ค่อยๆ ทำแผนที่โลกใต้น้ำอ่าวอาบูคี จากสัญญาณแมกนิโตมิเตอร์ ไลด้าจากเรือ ไปจนถึงการดำน้ำยืนยัน เผยให้เห็นวิหารอามุน ท่าเรือ คลังสินค้า และเรื่องราวของผู้คนที่เคยเดินอยู่ตรงนี้ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า อียิปต์เริ่มยกโบราณวัตถุขึ้นฝั่งจากอ่าวอาบูคี ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปี เป็นข่าวดังไปทั่วโลก นักประดาน้ำประคอง เครนยก ทีมโบราณคดีล้อมวงรับ ชิ้นส่วนจำนวนหนึ่งถูกนำแสดงต่อสาธารณะทันทีที่ริมหาด ก่อนเข้าห้องบูรณะ หน่วยงานระบุชัด การกู้ครั้งนี้ทำแบบจำกัดและมีเหตุผลเชิงอนุรักษ์ วิธีการทำงานเกาะหลักเกณฑ์สากล เพื่อปกป้องบริบททางโบราณคดีใต้น้ำของอียิปต์ ชิ้นเอกที่เป็นไวรัล สฟิงซ์หินควอตซ์สลักพระนามรามเสสที่สอง รูปสลักแกรนิตยุคปลายพโตเลมี รูปมาร์เบิลโรมัน คาดว่าบุคคลชั้นสูง ประติมากรรมกรีกพโตเลมีหักหัว เหรียญ ภาชนะ และฐานหินแกะลายที่น่าจะเป็นส่วนของอุปกรณ์สี ทุกรายการบอกเวลาและบอกตัวตนของเมืองท่าที่เชื่อมโลกหลายอารยธรรมเข้าด้วยกัน นักโบราณคดีตีความว่า พื้นที่ที่กู้ปีนี้เป็นส่วนต่อขยายของ Canopus ในยุคโรมันตอนปลาย เห็นโครงสร้างอาคารหินปูนสระเพาะเลี้ยงปลา และท่าเรือยาวราว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร ที่พบร่องรอยเครน และเรือพาณิชย์จอดเทียบ แต่ชิ้นใหญ่ ๆ ยังไม่ได้ยกขึ้น เก็บไว้ใน in situ งานใต้น้ำทุกวันนี้ เดินตามหนังสือ อนุสัญญายูเนสโกปี สองพันหนึ่ง ว่าด้วยมรดกทางวัฒนธรรมใต้น้ำ หนึ่ง ห้ามค้าขายหากำไรจากมรดกใต้น้ำ No commercial exploitation สอง เน้นเก็บไว้ที่ตั้งที่ in situ เว้นแต่มีเหตุผลจำเป็นต่อการอนุรักษ์หรือวิจัย สาม ทำงานแบบวิชาการและความร่วมมือระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นยกเฉพาะบางชิ้น เพื่อทั้งเล่าเรื่องให้สาธารณะเห็น และรักษาบริบทดั้งเดิมของเมืองไว้ใต้ทะเลไปพร้อมกัน ก่อนยกต้องรู้ว่าชิ้นส่วนเป็นอะไร อยู่ตรงไหน สภาพเท่าไหร่ ภาพถ่ายและวิดีโอใต้น้ำ Photogrammetry ทรี ดี โซน่าความละเอียดสูง แผนที่ จี ไอ เอส เชื่อมเข้ากับแลบอนุรักษ์บนฝั่ง เพื่อตัดสินใจยก รองรับ บูรณะ โดยไม่ทำให้เรื่องของเมืองสูญหายไป ของที่โผล่จากทะเลไม่ได้เป็นแค่วัตถุ แต่มันคือชีวิตประจำวันที่กลับมาหายใจ Canopus ที่ศักดิ์สิทธิ์และคึกคัก โทนิส Heracleion ที่เป็นด่านศุลกากรและตลาดโลก เหรียญบอกเส้นทางค้า ท่าเรือบอกขนาดเรือ สระเพาะเลี้ยงบอกอาหารของผู้คน และวิหารบอกศรัทธาที่หล่อเลี้ยงเมือง ฝั่งโทนิส Heracleion แม้ปีนี้สปอตไลท์อยู่ที่ Canopus แต่แคมเปญก่อนหน้ายังรายงานการค้นพบใหม่รอบวิหารอามุน และย่านท่าเรือ ตอกย้ำว่าเมืองนี้คือ Gate of Egypt ยุคปลาย ที่ยังเล่าเรื่องต่อได้อีกยาว วัตถุจำนวนหนึ่งถูกนำจัดแสดงในนิทรรศการ Secrets of Sunken City ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติอเล็กซานเดรีย ให้คนทั่วไปได้เห็นเมืองจมแบบใกล้ตาเป็นครั้งแรกในรอบลายาวนาน ก่อนจะกลับไปอยู่ในที่ซึ่งมันพักอยู่มานับพันปี เรื่องของเมืองจมไม่ได้จบที่อดีต ชายฝั่งอเล็กซานเดรียวันนี้ยังเสี่ยงต่อน้ำทะเลหนุน และการทรุดตัวสมัยใหม่ นักวิชาการเตือนว่าเมืองกำลังเปราะบางต่ออนาคตระดับน้ำทะเล และข่าวลักลอบเก็บของใต้น้ำในอดีต คือเหตุผลที่กฎหมาย อนุสัญญาสากลต้องเข้มงวดขึ้น ทุกชิ้นที่ยกขึ้นไม่ได้ยกเพื่ออยู่บนแท่น แต่มาเพื่อเล่าเรื่องของผู้คนที่เคยหัวเราะ ร้องไห้ ค้าขาย สวดมนต์ เมืองที่จมไม่ได้หายไป มันเพียงรอให้เราเติมประโยคสุดท้ายให้สมบูรณ์ แล้วคุณล่ะ คิดว่าชิ้นต่อไปที่จะโผล่จากทะเลคืออะไร วิหารที่ขาดหายไป เรือพาณิชย์ที่ยังหลับอยู่ หรือจารึกที่จะเปลี่ยนแผนที่ประวัติศาสตร์ ถ้าชอบสารคดีแบบนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและกระดิ่งช่องตำนานต้องสงสัย ตอนหน้าเจอกันครับ